วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นสำคัญของกฎหมายอาญา นั่นคืออำนาจในการถอนคำร้องทุกข์ ซึ่งเป็นนกลไกที่ทรงพลังมาก มันสามารถทำให้คดีอาญาทั้งคดียุติลงได้เลย ประโยคนี้คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะ ในคดีบางประเภทเนี่ยอำนาจของเจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายถือว่าเป็นที่สุดจริง ๆ ถ้าเขาตัดสินใจว่าจะไม่เอาเรื่อง หรือมาถอนคำร้องทุกข์ทีหลัง กระบวนการทั้งหมดทั้งของตำรวจอัยการ หรือแม้กระทั่งศาลก็ต้องหยุดลงทันที เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่แก่นของเรื่องนี้กันก่อนเลย นั่นก็คืออำนาจที่มันเด็ดขาดของผู้เสียหาย ในคดีประเภทที่กฎหมายเรียกว่า ความผิดอันยอมความได้ ความผิดต่อส่วนตัวหรือความผิดอันยอมความได้ มันคือคดีที่รัฐมองว่าผลกระทบหลักๆเนี่ยมันเกิดกับตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน หรือชื่อเสียง ดังนั้นถ้าเจ้าทุกข์ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรง เขาไม่ติดใจเอาความ รัฐก็จะไม่ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวเลย ลองนึกภาพตามนะ คดีหมิ่นประมาท ฉ้อโกง ถ้าผู้เสียหายไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ คดีมันก็ไม่เกิด และนี่คือความเด็ดขาดของอำนาจนี้ ไม่ว่าคดีจะไปถึงไหนแล้วนะ จะอยู่ในชั้นสอบสวน ชั้นอัยการ หรือขึ้นไปสู่การพิจารณาของศาลแล้วก็ตาม ต่อให้พยานหลักฐานมันจะแน่นหนาแค่ไหน กองเอกสารในสำนวนจะสูงเป็นตั้งๆอยู่ในตู้เก็บเอกสาร แต่ถ้าผู้เสียหายตัดสินใจเดินไปบอกว่า ฉันขอถอนคำร้องทุกข์ ทุกอย่างต้องจบ อำนาจของข้าราชการในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดต้องหยุดลงทันที พอเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้ว ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน ว่าเงื่อนไขและผลของการถอนคำร้องทุกข์เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง แล้วมันส่งผลกระทบในทางปฏิบัติยังไง กระบวนการของมันมีหัวใจสำคัญ 3 อย่างที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย 1 คือเรื่องของเวลา อันนี้สำคัญที่สุด คือต้องทำก่อนคดีถึงที่สุดเท่านั้น 2 คือจะไปยื่นถอนกับใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนอัยการหรือไปยื่นต่อศาลโดยตรง และ 3 ผลของมันคือเด็ดขาดมาก สิทธินำคดีอาญามาฟ้องมันจะระงับไปเลยแบบถาวร ฎีกาฉบับนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากในคดียักยอกทรัพย์ ซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัว คดีสู้กันจนถึงชั้นฎีกาแล้วนะ แต่ตราบใดที่คำพิพากษายังไม่ถึงที่สุด เมื่อผู้เสียหายตัดสินใจยื่นถอนคำร้องทุกข์เข้ามาในชั้นนี้ คดีก็ต้องจบศาลฎีกาเองก็ต้องพิพากษายกฟ้อง ไม่มีทางเลือกอื่น ตารางนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะว่า เวลาคือตัวชี้ขาดจริง ๆ ถ้าถอนก่อนคดีถึงที่สุด จำเลยที่อาจจะถูกขังอยู่ก็ต้องถูกปล่อยตัวทันที แต่ถ้าช้าไปปล่อยให้ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาจนคดีมันถึงที่สุดไปแล้ว การไปยื่นถอนคำร้องทุกข์หลังจากนั้นจะไม่มีผลอะไรเลย จำเลยก็ต้องรับโทษตามคำพิพากษาต่อไป และนี่เป็นอีกประเด็นที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป คือผลของมันไม่ได้จบแค่คดีอาญา แต่มันลามไปถึงคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วย หมายความว่าคำขอให้จำเลยคืนทรัพย์สิน คืนเงิน คืนบ้านที่ดินที่ทนายความของผู้เสียหายยื่นฟ้องพ่วงเข้ามากับคดีอาญา ก็ต้องถูกศาลสั่งจำหน่ายออกจากสารบบความไปพร้อมกันด้วย ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นอีกหน่อย ถ้าในคดีเดียวกันมันมีผู้เสียหายหลายคนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น หลักการสำคัญเลยนะคือ สิทธิของผู้เสียหายมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ถ้ามีเจ้าทุกข์หลายคน คนหนึ่งถอน อีกคนไม่ถอน คดีมันก็เดินหน้าต่อไปในส่วนของคนที่ไม่ถอน เช่นเดียวกัน ถ้าผู้เสียหายเกิดเสียชีวิตไป สิทธิในการดำเนินคดีมันก็จะตกทอดไปถึงทายาท ซึ่งทายาทแต่ละคนก็มีสิทธิ์ของตัวเองแยกกันเป็นอิสระ แต่มันมีข้อยกเว้นที่สำคัญมาก คือถ้ามีผู้จัดการมรดกกฎจะเข้มงวดขึ้นมาทันที ผู้จัดการมรดกจะทำการถอนคำร้องทุกข์ได้ ก็ต่อเมื่อได้รับความยินยอมจากทายาททุกคนแบบเป็นเอกฉันท์เท่านั้น ขาดไปแม้แต่คนเดียวไม่ได้เลย ถ้ามีทายาทคนใดคนหนึ่งคัดค้าน การถอนคำร้องทุกข์นั้นจะไม่มีผลทางกฎหมายทันที เอาละมาถึงประเด็นที่หลายคนสับสนกันบ่อยมากๆ และมันเป็นเหมือนกับดักทางความคิดที่ทำให้เข้าใจผิดกันได้ง่าย ๆ เลย ลองคิดตามดูนะ สถานการณ์แบบเนี้ยที่เราเห็นกันบ่อยๆ ข้อตกลงที่ทำกันไว้ล่วงหน้าก่อนจะเกิดเรื่องแบบเนี้ย มันจะมีผลเป็นการยอมความทางอาญาที่สมบูรณ์หรือเปล่า คำตอบที่ชัดเจนและถูกต้องเลยก็คือไม่ได้ ข้อตกลงแบบนี้ไม่มีผลเป็นการยอมความทางอาญาเลยแม้แต่น้อย เหตุผลทางกฎหมายมันชัดเจนมากคำว่ายอมความมันหมายถึงการตกลงกันเพื่อระงับข้อพิพาทหลังจากที่ความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว แต่สัญญาจ้างงานลักษณะนี้มันเป็นข้อตกลงที่ทำกันไว้ล่วงหน้า ก่อนที่จะมีใครทำอะไรผิดด้วยซ้ำดังนั้นมันจึงไม่เข้าองค์ประกอบของการยอมความตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเลย เอาละเพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน เรามาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้อีกสักรอบ ข้อที่ 1 ผู้เสียหายคือคนที่มีอำนาจสูงสุดในคดีประเภทนี้ การตัดสินใจของเขาคือคำขาด สามารถหยุดกระบวนการทั้งหมดได้ ข้อที่ 2 ช่วงเวลาสำคัญที่สุด ต้องถอนก่อนคดีจะถึงที่สุดเท่านั้น พลาดจากนี้ไปแล้วไม่มีผล ข้อที่ 3 กรณีมีผู้จัดการมรดกต้องได้รับความยินยอมจากทายาททุกคนแบบ 100%ไม่มีข้อยกเว้น และข้อที่ 4 ข้อตกลงที่ทำไว้ล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุการณ์ ไม่ใช่การยอมความทางอาญาที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย สำหรับใครที่ต้องการจะทำความเข้าใจหลักกฎหมายเหล่านี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนกับได้นั่งฟังการสรุปประเด็นสำคัญที่ย่อยมาแล้วจากในห้องเรียนโดยตรง ที่เพจฏีกาเก็ง เรามีการรวบรวมสรุปคำบรรยาย แล้วก็วิเคราะห์คำพิพากษาศาลฎีกาที่สำคัญสำคัญเอาไว้ให้แล้ว หากสนใจก็สามารถส่งข้อความเข้ามาสอบถามรายละเอียด และราคาสรุปของเราได้เลย